สวยงามเลยทีเดียวนะครับกับ On Cloudsurfer Max คู่นี้ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SNKR TODAY นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพาทุกท่านมาชมกับรองเท้า On นะครับ รุ่น Max Cushion รุ่นใหม่นะครับผม ซึ่ง On รุ่นนี้นะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน MLab นั่นเองนะครับผม และรุ่นนี้ก็คือ On Cloudsurfer Max เป็นคู่สีที่ดูดีเอามากๆเลยนะครับ สวยงามแบบสุดๆ เอาละเรามาดูอีกข้างหนึ่งกันก่อนนะครับผม นี่ หน้าตาดูดีเลยทีเดียวนะครับ มีความเนียบ มีความเรียบ มีความหรูตามสไตล์ของ On Running นั่นเองนะครับ และในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะพาทุกท่านมาชมกับรองเท้าวิ่งคู่นี้ครับ On Cloudsurfer Max ถ้าพร้อมแล้วก็ไปติดตามกันเลยครับ สำหรับ On Cloudsurfer Max นะครับก็เป็นรองเท้าวิ่งรุ่นใหม่นะครับที่อยู่ในตระกูล Cloudsurfer นะก็จะเน้นในเรื่องของเทคโนโลยี CloudTec นะครับใช้งานหลักการของโดมิโนนะครับซึ่งเราจะเห็นได้จากตัวชุดพื้นชั้นกลางนะครับก็จะเป็นการเจาะรูนะครับเรียงกันตามหลักโดมิโนล้มนะครับเพื่อการวิ่งที่smooth ลื่นไหลมากขึ้นนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น Cloudsurfer Max นะครับก็สื่อถึง Max Cushion นะครับที่เน้นในเรื่องของการ support การรองรับแรงกระแทกต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นรุ่นนี้จึงมาในลักษณะที่มีพื้นชั้นกลางที่เรียกได้ว่าค่อนข้างหนากว่ารุ่นปกตินะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันทีละส่วนนะครับสำหรับ Cloudsurfer Max นะครับผม Upper เริ่มจาก Upper กันก่อนเลยนะครับ Upper เนี่ยจะเป็นผ้าตาข่ายนะครับเน้นในเรื่องของการระบายอากาศนะครับผมเราจะเห็นได้เลยว่ามีรูระบายอากาศตามตัวรองเท้าต่างๆนะครับมาในลวดลายที่สวยงามนะสำหรับสีนี้คือเป็นสีน้ำตาลนะครับแต่ก็จะมีdetail ลวดลายอยู่ตรงนี้นะครับผมสวยงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีโลโก้ On นะครับออกแนวสีทองทองวางอยู่นะครับเป็นคู่สีที่ตัดกับสีน้ำตาลคู่นี้ได้เป็นอย่างดีนะครับทำให้คู่นี้เนี่ยมีความหรูหรานะครับผมแล้วก็ตัวลิ้นรองเท้าเนี่ยจะเป็นผ้าถักนะครับก็จะมีความนุ่มนะครับแล้วก็เน้นในเรื่องของความยืดหยุ่นนะครับความกระชับตรงช่วงหลังเท้า แล้วก็จะมีpull tab ตรงลิ้นรองเท้าอยู่นะครับเขียนคำว่า On Cloudsurfer Max ชื่อรุ่นของรุ่นนี้เอาไว้นะครับผมส่วนตรงส้นเนี่ยจะมีเขียนคำว่า Swiss Engineering นะครับก็จะมีเฉพาะข้างขวาของรองเท้าวิ่ง On นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการประทับตารองเท้าจากสวิตนะครับมีคุณภาพแล้วก็มีงานประกอบที่แบบว่า เนียบดูดีนั่นเองนะครับ ตรงส้นเนี่ยจะเป็น pull tab นะครับที่เป็นผ้าถักมีความยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็มีโลโก้ On วางอยู่นะครับ ด้านในเนี่ยจะมีการบุฟองน้ำนะครับ เป็นแถบใต้ข้อเท้าตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของความนุ่ม แล้วก็การล็อกกระชับใต้ข้อเท้าได้เป็นอย่างดีนะครับ ตรงส้นเนี่ยจะมีแผ่น heel counter อยู่ ตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการประคองเท้านะครับ ล็อกส้นเท้าในระหว่างวิ่งนะครับ ไม่ให้ส้นหลุดหรือว่าส้นยกสำหรับ upper เนี่ยก็มีความเรียบหรูนะครับ ตัวหน้าผ้าก็หนาพอสมควรนะแล้วก็มีความแข็งแรงนะครับ ก็น่าสนใจว่าในเรื่องของการระบายอากาศที่มีการวางจุดระบายอากาศต่างๆ ตรงตั้งแต่ toe box ตรงช่วงกลางเท้าตรงนี้นะครับ จะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ตรงเชือกเนี่ยรูรอยเชือกเขาจะเป็นแบบนี้นะ ก็น่าสนใจว่าจะมอบความกระชับอะไรยังไงได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวคงต้องไปลองกันอีกทีหนึ่งนะครับผมเอาละเรามาดูไฮไลท์กันดีกว่านะครับสำหรับไฮไลท์ของรุ่นนี้ก็คือพื้นชั้นกลางนะครับ พื้นชั้นกลางของ Cloudsurfer Max เนี่ยจะใช้โฟม Helion นะ ซึ่งเป็น super foam ที่ทาง On เขาใช้กับรองเท้าวิ่งหลาย ๆ รุ่นของทาง On ตัวโฟม Helion เองก็จะมีความนุ่มนะครับ มีการตอบสนองที่ไวนะครับผม แล้วก็รุ่นนี้นะครับยังคงใช้เทคโนโลยี CloudTec Phase นะครับที่จะเป็นหลักการของโดมิโนล้มนะครับ เวลาเราลงเท้าเนี่ยก็จะเป็นการยุบตัวนะครับตามองศาของการเจาะรูอะไรต่างๆ เพื่อความ smooth ลื่นไหลในการถ่ายเทน้ำหนักไปข้างหน้านะครับ เราทำให้เราวิ่งได้อย่าง smooth ลื่นไหลมากขึ้นนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับในรุ่นที่เรียกได้ว่าเป็นรองเท้าวิ่งถนน Daily Trainer ประเภท Max Cushion นะครับ ก็จะเน้นในเรื่องของการรองรับแรงกระแทก เพราะฉะนั้นรุ่นนี้นะครับ CloudTec Phase ของ Cloudsurfer Max เนี่ยก็จะมาในรูปแบบ สอง ชั้นนะครับ ก็คือจะหนาขึ้นกว่าเดิมนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่ามีความหนาเป็นอย่างมากนะครับผมตั้งแต่ตรงช่วงหน้าเท้ากลางเท้าแล้วก็ไปจนถึงช่วงส้นเท้านะครับ และจุดเด่นของ Cloudsurfer ที่แตกต่างจาก On ทั่วๆไปก็คือจะไม่มีแผ่น Speedboard นะครับรองเท้าวิ่งของ On ในหลาย ๆ รุ่นนะครับที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขามาพร้อมกับแผ่น Speedboard นะครับที่เป็นแผ่นไนลอนอยู่ด้านในนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการเสริมแรงส่งคืนนะครับ ความมั่นคงคงรูปของตัวโฟมนะครับ แต่ว่า Cloudsurfer Max เนี่ยอย่างที่บอกไปเขาเป็นเทคโนโลยี CloudTec Phase นะครับที่นำเทคโนโลยีของหลักการล้มโดมิโนเข้ามาออกแบบนะครับคำนวณแล้วก็ออกแบบเป็นพื้นชั้นกลางชุดนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของความนุ่ม smooth ลื่นไหลไปข้างหน้าแทนนะครับ ไม่ได้เน้นในเรื่องของการเสริมแรงส่งคืนอะไรต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้เนี่ยจะให้ feel ที่เป็นแบบไหน เดี๋ยวต้องมาบอกกันอีกทีหนึ่งนะครับผมเอาละปิดท้ายกันที่พื้นชั้นนอกนะครับ พื้นชั้นนอกก็จะเป็นพื้นชั้นนอกยางนะครับ ที่วางตามโซนต่างๆนะครับ ก็จะเป็นยางที่ค่อนข้างหนาเลยทีเดียวนะครับ ผมจับแล้วเนี่ยมีความแข็งแรงอยู่ชัดเจนนะครับ จับแล้วรู้สึกถึงความทนทานนะครับ เพราะว่าตัวยางเนี่ยมีความหนามากๆนะแล้วก็มีความหนึบอยู่พอสมควรนะครับ ก็จะวางตามลักษณะของพื้นชั้นกลางนะครับ ก็คือตรงช่วงหน้าเท้าเนี่ยจะมีตรงข้างเท้าด้านนอกนะครับ แล้วก็ตรงด้านในนะครับ ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นการเจาะช่องนะครับผมของพื้นชั้นกลางตัวโฟม Helion แล้วก็เทคโนโลยี CloudTec Phase เอาไว้นะครับผมตรงส้นเท้าเนี่ยก็มาในรูปแบบยาวๆเลยนะครับ ไม่ได้วางเล็กๆ น้อยๆนะครับ ก็ถือว่ายาวนะครับ เว้นตรงช่วงกลางเท้าอีกเล็กน้อยนะครับ ซึ่งตัวยางเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามีความหนานะครับผมเวลาวิ่งเนี่ยการสัมผัสโฟมอาจจะน้อยลงนะครับแต่ว่ายังไงตรงช่วงตรงกลางเท้าตรงนี้เนี่ยเวลาเราลงเท้านะครับโฟมก็จะสัมผัสกับพื้นอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่ารุ่นนี้ก็คือจะมียางที่มีปริมาณมากกว่ารุ่นปกตินั่นเองนะครับผมก็น่าสนใจในเรื่องของการยึดเกาะแล้วก็ความทนทานในการใช้งานนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับ drop หกนะครับเป็น drop กลางๆนะครับในส่วนของน้ำหนักเรามาชั่งกันเลยดีกว่า ว่ารุ่นนี้จะมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ Cloudsurfer Max คู่นี้นะครับในไซส์ สิบ ยู เอส ผู้ชายนะครับผมจะมีน้ำหนักอยู่ที่ สามร้อยสิบหก กรัมนะครับในข้างขวาส่วนข้างซ้ายนะครับเดี๋ยวเรามาชั่งกัน จะมีน้ำหนักอยู่ที่ สามร้อยสามสิบสาม กรัม นะครับผมก็เป็นน้ำหนักที่แตกต่างกันไม่เยอะนะครับห่างกันสามกรัมเท่านั้นสองข้างข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวานะครับในส่วนน้ำหนักโดยรวมเนี่ยสามร้อยกว่ากรัมกับรองเท้า Max Cushion เราถือว่าเป็นน้ำหนักที่ไม่ได้ดูน่าแปลกตาแปลกใจอะไรเท่าไหร่นะครับคู่นี้ก็ถือว่าออกแบบมาเพื่อเน้นการ support อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของน้ำหนักที่เบาเนี่ยอาจจะไม่ได้เน้นมากนักนะครับจะเน้นในเรื่องของการ support รองรับแรงกระแทกนะครับผมแล้วก็ดีไซน์ของรองเท้าคู่นี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีหน้าตาที่แบบสวยงามเลยทีเดียวนะครับมีความเรียบหรูนะครับตามสไตล์ของ On Running นะครับผมแล้วก็คู่สีเนี้ยเนี่ยเรียกได้ว่าลงตัวนะครับเอามาใส่วิ่งก็หล่อๆนะครับใส่เดินเที่ยวใส่ไปทำงานก็น่าจะออกมาดูดีนะครับแต่งตัวกันได้ง่ายนะครับสายเนี้ยบสาย sport style เนี่ยกับรองเท้า On ก็เรียกได้ว่าหลายๆคนนำมาแต่งตัวกันได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับใครที่ชื่นชอบ On Cloudsurfer Max คู่นี้แล้วก็อยากได้รองเท้าวิ่งสาย support แบบนี้นะครับผมตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายแล้วนะครับที่ร้าน MLab นะครับผมราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับผมส่วนใครที่ยังไม่ตัดสินใจซื้อนะครับรอดูรีวิวอยู่นะครับก็รอกันอีกสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวทางผม SNKR TODAY เนี่ยไปลองสวมใส่กันมาสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมารีวิวประสิทธิภาพของรองเท้าวิ่งคู่นี้กันอย่างแน่นอนครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผมหากใครที่เข้ามาแล้วชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทาง SNKR TODAY ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ